เดี๋ยวอันนี้เตรียมไว้เป็นเมนูช่วงเย็นนะครับ นายน้อยเขากินตอนเย็นนะฮะ เป็นไก่ อบบาร์บีคิวนะครับก็ ซอสบาร์บีคิวเนี่ยก็คือเป็นซอสสำเร็จรูปนะครับ ที่มีขายตามโลตัสแมคโครนะครับหาซื้อได้นะ ครับแต่ว่าผมจะใส่เพิ่มเข้าไปก็จะมี อันนี้นะมีพริกไทยนะครับ แล้วก็มี ออริกาโน่นิดหนึ่งนะฮะเพิ่มความหอมให้หน่อย นะครับหมักเสร็จแล้วก็ เอาไว้ในตู้เย็นนะครับเดี๋ยว นะครับทิ้งไว้ตอนเย็นนะฮะเดี๋ยวมาอบอีกทีหนึ่ง อ่ะมาละ แม่มุมเดิมเลยนะเอาออกจากตู้เย็นมาครับบ่าย 3แล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับก็มัน จะได้ไม่แห้งเกินไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราอบครับ ได้เวลาอบแล้วครับ ก็เข้าเตาไปแล้วใช้ฝาอบนะครับ ก็ตอนนี้ตั้ง ผมเซตไว้ที่100ก่อนนะครับคือ ไม่อยากใช้ไฟแรงนะเพราะว่า ในซอสบาร์บีคิวจะมีน้ำตาลอยู่นะครับมันจะไหม้ง่ายนิดนึงก็เลยใช้อุณหภูมิค่อนข้างต่ำนะครับอบไปเรื่อยๆก่อน ฝาอบนะครับฝาอบนี้จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับคือเขาจะมี ตัวฮีเตอร์นะครับขดลวดอยู่ด้านบนอย่างเดียวนะครับถึงจะมีลมเป่าช่วยแต่มันก็ ไม่ดีเท่ากับไฟสองชั้นนะครับสองด้านนะบนล่างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องคอยกลับนะครับทุก10 นาทีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับเริ่มหอมแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ มือสั่นครับทำไปถ่ายไป ตอนนี้ก็จะเป็นยังไม่เร่งอุณหภูมิสูงมากนะก็ไปเรื่อยๆนะครับ120นะครับเพราะ จะได้สุกทั่วๆนะฮะ เพราะกลัวมันไหม้ก่อนนะครับไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเรากลับอีกด้านฮะ อันนี้ติดนิดนึง โอเค จะได้สุกทั่วๆนะครับเห็นไหมด้านนี้ด้านนั้นเริ่มเหลืองแล้วนะฮะว่าไอ้ด้านที่เรากลับมาเนี่ย ยังขาวอยู่นะครับ ต้องคอยกลับนิดนึงนะฮะ มันจะไม่เหมือนเตาอบที่มีไฟบนล่างนะครับ กลับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราอบกันต่อครับ 10 นาทีครับไวเหมือนโกหกครับ อีกด้านหนึ่งก็เริ่มเกรียมนะฮะคราวนี้ก็เดี๋ยวผมจะกลับอีกสักทีนะ แต่คราวนี้ก็คงไม่กลับอีกแล้วนะครับ ก็ คงจะไปเลยครับไม่กลับแล้วครับคราวนี้ ก็เอาด้านที่จะโชว์ขึ้นเลยนะครับ สั่นหน่อยฮะสั่นหน่อยฮะดูจากกล้องครับ นี่มันสั่นๆมันขาดยาฆ่าเชื้อนะเนี่ย คราวนี้ก็จะปล่อยอบยาวนะครับ ที่ผมใช้อุณหภูมิเดิมนะว่าไม่อยากใช้ไฟแรงนะฮะก็ซอสบาร์บีคิวนะครับ มีน้ำตาลเยอะอาจจะไหม้ได้นะครับ อ่ะ โค้งสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เรียบร้อยครับ ไก่อบของเรานะครับ อบบาร์บีคิวออกมาสวยงามครับ แต่ว่าเมื่อกี้นี่ผมขโมยเอาปีกออกมาก่อนนะเพราะปีกมันชิ้นบางนะครับ ปีกชิ้นบางมันก็จะ สุกเร็วกว่านะครับเอาปีกออกมาแล้วฮะปีกอยู่ตรงนี้ครับ
น่ากินน่ากิน
นะฮะ ข้าวเหนียวนอนนะครับอ่ะส่งเข้าประกวด